สวัสดีค่ะพี่นดาค่ะ
สวัสดีค่ะน้องน้ำอิงค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาห่อขนมเทียนกัน เย้
ขนมเทียนจริงๆเขาเรียกว่าขนมจอกอ่า
อ่าขนมจอกขนมเทียนนั่นแหละ นั่นนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็ขูดมะพร้าวก่อนนี่พี่ขูดได้เยอะแล้วนะ ขูดมะพร้าว
นี่แล้วก็ เราก็ผสมแป้งกับฟักทองนี่ได้และที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูยายกันนะทุกคน คั่วมะพร้าว ให้มันเป็นสีเหลืองอย่างนี้นะ ยายก็ทำนะคะ มาทุกคนเดี๋ยวเราไปขูดมะพร้าวกันต่อ ถ้าลูกนี้หมดก็พอแล้ว ใกล้หมดแล้วทุกคนดู ใกล้หมดแล้ว
จริงๆมันก็หมดแล้วนี่
มา อ่ะน้องน้องกำลังนวดแป้งใช่ไหมคะให้มันเข้าตัวกัน
ใช่ เข้ากันเลยยังไม่เหลืองจริง เหลืองอ่อนอยู่ตรงเหลืองครีมครีมเราขอทำตัวอันนี้ให้มันแบบเข้าเนื้อเข้าตัวแล้วก็พี่เข้าขุนนะคะให้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวเรา ตัดตัดต่อไปที่ตอนเราจะปั้นกันเลย
ไปกันเลย โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วน้องๆสงสัย
มีอะไรบ้าง
อันนี้ พี่เอามาใส่นี่นะคะน้ำมัน
เอามาชุบ
เพราะว่าเวลาเราห่อเสร็จแล้วก็จะเอามาชุบน้ำมัน เพื่อไม่ให้มันติดใบตอง เราทำตัวอย่างให้แล้ว แล้วเราก็ไปห่อใบตองจะเป็นรูปประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เอาไปนึ่งแล้วก็กินได้เลย ของพี่จะสอดไส้มะพร้าวนะคะ นี่เห็นไหมที่ยายคั่วเมื่อกี้ นะคะแต่ยายเป็นคนห่อนะ
นี่หนูนวดแป้ง
อันดับ แป้งของเราก็จะมีประมาณนี้นะ โอเคมา
เยอะมาก
อันดับแรกเราเราเอาแป้งค่ะ ไม่ต้องเอามาเยอะนะเอามาประมาณนี้นะคะ อ่ะ
ไม่
ทำให้มันเป็นรูปวงกลมให้ได้อะ
อ่ะปั้นเป็นวงกลมมันดีแล้วมันนะคะ
นี่นะปั้นวงกลมแล้วแล้วก็แบน
ทำให้มัน
ทำให้มันแบนเอาเอามือกดลงไปนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ประกบให้มันเป็นวงกลมเหมือนเดิม แล้วก็ใส่น้ำมัน ชุบน้ำมัน แล้วเราก็ทำใบตองเป็นประมาณนี้นะ นี่ แล้วเราก็ใส่เข้าไปเลย อ่าเดี๋ยวให้ยายห่อ
เฮ้ยหนูฝึก
พี่ห่อไว้เป็นนะคะ
หนูก็ฝึกห่อได้
นะคะ อันต่อไปนี่ ปั้นเหมือนเดิมเลย น้องทำแล้ว น้องทำเร็วอ่ะ น้องอยู่ไกลน้องไม่ถึงเลย
มันเป็นแน่เป็นเป็น
นี่วงกลมนะคะ
บางๆเราต้องทำบางๆ
ทำต่อไปแบบเรื่อยๆเลย โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ พี่ก็ทำเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เห็นไหมแล้วก็อันนี้ยังไม่ได้นึ่งนะคะ แล้วก็เอาไปนึ่งใช่ไหมน้อง
ใช่ค่ะ
เอาเอาไปนึ่งก็
ดูสิทำจนมือเหมือนแป้งนะคะทุกคน
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะ
ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย